ณนะพื้นที่บ้านหนองจานครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันก่อนบ้านหนองจานเนี่ยกลายเป็นว่าพอกันจลบพบลังลงพื้นที่พอชาวบ้านของเราลงไปที่นับพันคนแล้วก็มีรถดูดซ่วมตามไปด้วยเนี่ยกลายเป็นขมเนไม่กล้ามาเผชิญหน้าเลยนะครับเขาก็มาเบียงแก่หยิบย่อยมาเบียงแค่ไม่ถึง100คนด้วยซ้ําซึ่งก็เหมือนจะไม่ว่างกันแล้วครับเพราะหุนเซนเองจะต้องการสร้างกระแสเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแล้ววันนี้เนี่ยก็พบเห็นเพียงแค่หย่อมน้อยนิดกับประชาชนชาวเขเมรเองแต่ว่าประชาชนชาวไทยเรา ออกไปรวมพลังได้อย่างน่าเหลือเชื่อและก็ยังมีการแสดงเชิงสัญลักษณ์อีกด้วยท้งการร้องเพลงชาติการ ให้กำลังใจทหารในแนวหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ย้อนกลับมาที่สถานการณ์ตามแนวชายแดน4จังหวัดภาคอีสานกันบ้างนะครับทั้งสุรินทร์ศรีสะเกดบุรีรัมย์และก็อุบลราชธานีซึ่งจุดที่สุ่มเสี่ยงที่สุดเนี่ยคงเป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดศรีสะเกดท,ที่ตอนนี้เนี่ยหน่วยงานความมั่นคงข,งของไทยเราครับตรวจพบลูกระเบิดใกล้กับอ่างเก็บน้ําห้วยตาเก,กา่าอำเภอกาบเชิมจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งก็เป็นการคาดการออกมาว่าถูกทิ้งจากโดนคเขมรนแล้วไม่ระเบิดโดยททาาาาาางง e ขขออเเเเร,รบกกบก็็ไไดู้้้พื่นํํปลยต ไปซึ่งภาพที่แสดงชัดออกมาเนี่ยลูกระเบิดถามว่ามันเป็นของใครเป็นของขมตแน่นอนครับแล้วเห็นลวดที่มันมัดอยู่ตรงช่วงท้าย ก็นั่นหละครับมาจากโดนแบบเห็นได้ชัดเลยเพราะถ้าเกิดมาจากกระสุนปืนคเนี่ยไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับเขาจะไม่ใส่ลวดแบบนี้แต่ว่าพอเป็นการมัดลวดแล้วมาจากโดนในสภาพพื้นที่โดยรอบเนี่ยก็เห็นว่าถานนก็มียุบลงไปเหมือนกันกับการทิ้งระเบิดของข,องของมรซึ่งคาดว่าน่าจะนํามาเพื่อก่อกวนไทยเราแบบนี้ไม่ไหวเลยครับขมรก็ตามราวีไม่เลิกแล้วก่อกวนยั่วยุเราไม่เลิกมันทําให้ล่าสุดครับทางแม่ทัพที่2เองก็สั่งแบบทันท่วงทีก็คือหากพบทหารขมรแอบ,บมาวางพื้นที่ระเบิดในฝั่ง ไทสามารถยิงได้ดันทีเลยครับแล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าเหตุทหารเหยียบระเบิดล่าสุดเนี่ยเป็นการวางระเบิดใหม่ซึ่งก็มีการตรวจพบเพิ่มอีก3ลูกใกล้กันโดยเป็นการอัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนของทางฝั่งฝั่งไม่ทตาปาที่สอเองนะครับก็บอกว่า สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมัน,นยังคงต้องเฝ้าระวังเป็นอย่างมากและทั้งไทยและก็เขมเมนั้นก็ตึงกําลังกันทั้ง2ฝ่ายเลยนะครับซึ่งกําลังพลของไทยเราที่เหยียบกับระเบิดเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิดขึ้นได้โดยก็ยังออกมากล่าวต่อครับว่าฝ่ายทหารไทยเราเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมและก็ปฏิบัติทันทีเลยทั้งไม่ดีแล้วก็ดีนะทั้งตอบโต้และก็ไม่ตอบโต้ถ้าเกิดเขมเมมาแบบไม่ดีเนี่ยเราก็พร้อมทําหน้าที่ต่อครับซึ่งทหารเรา ได้ขวัญกำลังใจจากพี่น้องคนไทยอยู่แนวหลังเยอะมากแล้วทุนรเเบิดที่เราตรวจสอบกับการเหยียบล่าสุดเนี่ย เป็นทุ่นระเบิดที่กัมพูชาลักรอบแอบ,บมาวางใหม่ครับมันก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับจากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบเนี่ยสามารถพบทุ่นระเบิดเพิ่มอีก3ลูกโดยก็ถือว่าเป็นจิตนาวางใกล้โซนรั้วลวดหนามที่ฝ่ายไทยคุมพื้นที่อยู่ทั้งหมดแล้วก็เป็นการแอบ,บเข้ามาวางในรั้วลวดหนามฝั่งไทยด้วยแต่แม่ทัพเนี่ยก็สั่งกำชับแล้วครับว่าต้องไม่ประมาทนะถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีนนมว่าเขมรอาจลักรอบมาวางทุ่นระเบิด อย่างต่อเนื่องเพิ่มอีกซึ่งก็เป็นจุดที่เราเคยตรวจสอบมาแล้วเราจึงต้องไม่ประมาทเป็นสิ่งที่แม่รับที่2ครับสื่อสารออกมาช็อตเด็ดเลยนะครับก็มีการบอกว่าสิ่งที่เราทําอย่างเร่งด่วนและก็เร็วที่สุดเนี่ยก็คือการประท้วงไปยังกัมพูชาว่าคุณทาผิดข้อตกลงนะและผิดเงื่อนไขสัญญาเอาตาว่าในส่วนทางทหารเนี่ยเราก็มีแผนรับมืออยู่แล้วโดยผู้สื่อข,ข่าวเนี่ยก็ยิงคําถามไปที่แม่ทัพที่2ครับถามว่าถ้าเกิดฝ่ายฐานกัมพูชาล,ลักลอบเข้ามาวางระเบิดในฝั่งของเราอีกแล้วเราพบเห็นเนี่ย แมรับีด้จะว่ายังไงซึ่งคาตอบก็คือถ้าเราเห็นเนี่ยเราสามารถยิงได้เลยทันทีครับก็สั่งการทหารทุกนายไปแล้วถ้าเกิดพบเห็นเนี่ยสามารถยิงได้เพราะถือว่าเราเมื่อุกล้ำอธิป,ปไตยของไทยเราส่วนแ,นแก้ปัญหาในขั้นตอนต่อ,ตอไปเนี่ยหลังจากการประชุม ABC ครับต่อไปก็จะเป็นการประชุม GBC ซึ่งเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในช่วงต้นเดือนกันยาย,ยุนี้ในส่วนของปฏิบัติการทหารเนี่ยเ,เราก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้เรียบร้อยอันนี้คือสิ่งที่ทางแม้รับได้สอง พูดออกมาหลังจากที่มีเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดล่าสุดซึ่งเป็นวันเดียวกันที่เราประชุม r b c นะครับแล้วสิ่งที่มันชั้ที่สุดนะคือไม่รับประที่2ก็รู้ฐานของเราก็รู้ว่าตรงนั้นเนี่ยแต่ก่อนมันไม่มีเลยครับขมิ้นก็เพิ่งหลักรอบเอามาวางแล้วเอามาวางแบบว่ากะไม่ให้พลาดเลยครับคือยังมีอีก3ลูกที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นคือเราเดินยังไงเราก็โดน ยังไงก็ไม่มีเหลือเรียกว่าเหมิมเกรมกันแบบโอ้โหชัดเจนมากแล้วเราจะไปเห็นได้ยังไง่ะครับว่าขมรมันลักลอบแอบ,บววงถ้าเกิดเราไม่เห็นเนี่ยเราอาจจะต้องสุมเสี่ยงที่จะโดนแบบนี้ตลอดก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นเราก็ยิงได้เลยซึ่งผมเองก็คิดว่ายังไงเราก็ไม่เห็นแน่นอนนะครับขมรมันจะมามันก็จะมาในช่วงที่กลางคืนแล้วมันรู้ด้วยนะว่าช่วงไหนเราจะเงียบช่วงไหนเราจะาัตะเวนมันก็มีหน่วยสน,นมของมันอยู่แล้วสำหรับฝั่งขมรเ,เองการที่เราจะไปหลบจะไปเลี่ยงเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับคนที่วาง กับคนที่ไม่รู้เนี่ยมันหากันไม่เจอนะครับมันหาจุดระวังกันไม่ได้เพราะหน้าที่ของเราคือระัตะเวนกันโตน่าจะยื่นคําขาดไปเลยว่าคุณวางในพื้นที่ของฉันอีกเนี่ยต่อไปฉันก็จะต้องใช้กําลังทาหารตอบโต้แบบสมสัดส,ส่วนกันสักที ก็ยังอยากได้ยินคํานี้กับทางแม่ทัพของเรากับกองทัพบกของเราอยู่นะครับไม่ใช่ว่ากานของเราเสียขาไปทีละคนทีละคนกับการลาดตระเวนมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงๆยังไงก็ต้องรออัพเดตติดตามความคืบหน้ากันต่อเนื่องได้กับบริเวณพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาเล่าย้อนกันหน่อยกับความภาคภูมิใจในเรื่องของปราสาทต,ตาควายถึงแม้ว่าตอนนี้ปราสาทต,ตาควายเขมรจะควบคุมเอาไว้ได้ก็ตามแต่มันมีเรื่องเล่าอยู่หนึ่งเรื่องจากรองแม่ทัพพระที่สองหรือว่าพลตีนัดศรีอินซึ่งกก็มีีดรสููง่แล้วใน กับคำเมนแล้วก็ รู้ใส่รู้พุงขมรนเป็นอย่างดีโดยทางโพตินัทครับออกมาเล่าว่าในวันสุดท้ายของการปะทะกันในบททีปราสาสตตาควายนั้นเวลาของฐานไทยเราเนี่ยมันเหลือน้อยมากนะครับวันแรกเนี่ยเราก็ส่งเอฟบุไปตลุมวัน2ก็ตะลุมวัน3ก็ตะลุมวันที่4ก็ถล่มแต่ว่าขมรไม่เป็นไรเลยครับมีบังเกอร์ที่ใหญ่แล้วก็ตอบโต้เรามาอยู่ตลอดจนถึงวันสุดท้ายครับเราก็ส่งไปตะลุมแล้วกลายเป็นว่าขมรนยังตอบโต้มาอีกสุดท้ายเนี่ยมันเหลือเวลาอันน้อยนิดครับทหารแนวหน้าของเราทั้งที่รู้ว่าอันตรายเนี่ยร แต่พอรุกคื้เข้าไปแล้วเนี่ยกลายเป็นเราโดนกับระเบิดมันก็เลยทําให้ต้องช่วยเหลือและก็ยึดเดินสามศูนย์ไม่ได้นะครับจริงๆเราผ่านภาษาตาควายไปแล้วนะแต่เราพยายามจะไปยึดเดินสามห้าศูนย์ของเขมรที่ตั้งฐานที่มั่นอยู่ตรงนั้นนะซึ่งเป็นฐานที่มั่นใหญ่มากแล้วก็ภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบทางยุทธวิธีคืออยู่สูงกว่าแล้วเขายิงบอมได้ง่ายขนาดให้เราส่ง S 1สมบอม3-4วันเนี่ย ก็ยังไม่แตกเลยนะครับขุดหลุมกันดีมีบังเกอร์ใหญ่มากแล้วเป็นบังเกอร์ปูนด้วยสุดท้ายครับมันหมดเวลากดมันก็เลยทําให้เราเนี่ยเข้าไม่ถึงขามนแล้วบวกกับโดนทุ่นระเบิดด้วยก็เลยทําให้เราต้องล่าถอยออกมาแต่เราผ่านปราสาทต,ตาควายเอาไว้ได้แล้วซึ่งจุดนี้เราก็ต้องถอยกลับไปฐานที่มั่นของเราเดิมครับเพราะปราสาทต,ตาควายมันไม่ใช่จุดยุทธศาสตร,ร์ที่สามารถป้องกันขามีนได้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ขามนเองก็เลยเข้ามาควบคุมในบรินทตรงนี้แทนนี่เป็นการเล่าจากพลตีนัสสีอินรองแม่ทพภาาีี2รรกก็มก เล่าถึงวีรกรรมการรบวันสุดท้ายที่ปราสาทตาควายหลังจากเอสโของเรายังเอาไม่อยู่นะต้องส่งนักรบเนี่ยเข้าตีแทน แต่หมดเวลาซะก่อนถ้าเกิดไม่หมดเวลาเนี่ยเราน่าจะยึดครองได้กับเนิน3 5 0ซึ่งเรื่องนี้ผมก็มีการเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแล้วกับปัญหาของปราศาสตรตาควายเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้มันคงเป็นหลักฐานชัดเจนมากที่ขมรเองคงจะโต้แยงไม่ออกเพราะกองทัพไทยของเราครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดมือถือดานขมรนที่เจ้าหน้าที่ไทยเก็บไว้ได้เตรียมไปชี้แจงในออตตาว่าเป็นที่เรียบร้อยคือเราตอบโต้ไปด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับหลักฐานจริงๆเปิดโทรศัพท์ธธรรข อย่างซึ่งข้อมูลส่วนตัวทั้งหมดเนี่ยมันก็เชื่อมโยงได้ว,ว่าเป็นฐานของกัมพูชาเมตาด a ต a ตรวจสอบได้นะครับมีดังภาพและก็คลิปเสียงการปฏิบัติงานในฐานที่มั่นของขมรนมีข้อความรายงานการขุดหลุมตอกย้ำตอกหน้าขมรนว่าไทยเราไม่ได้จัดฉากมันเป็นของขมรนจริงๆไทยเราไม่มีข่าวพร้อมอย่างแน่นอนและก็เป็นความจริงจากไทยทั้งนั้นซึ่งก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่สามารถมัดตัวขมรนได้แบบที่ ดิ้นไม่หลุดเลยนะครับคือมันมีรายงานทุกอย่างเลยมีดังภาพว่าเฮ้ยต้องทํายังไงหลังจากที่ไทยระบุกแล้วมันก็มีรายงานออกมาอีกด้วยเท่าที่ผมเห็นในโซเชียลกัมบูชานะครับก็มีการโวยวายกันต่างๆนานานนะว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยทหารเขมรถูกลดเงินเดือนกระทนหันนะครับจากเฉลี่ย1,200บาทเนี่ยลดเหลือเป็นแค่810บาทต่อเดือนแล้วถ้าเกิดใครออกมาพูดเนี่ยก็จะถูกจับขังทันทีก็ ไปเห็นอยู่เว็บหนึ่งในโซเชียลของกัมพบูชาตอนนี้ไม่รู้ว่าจะลบแล้วหรือเปล่านะที่ถูกลดทอนตัดเงินเดือนไปในทันทีซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจของเขเมรก็ไม่ดีด้วยนะครับกลับกลายเป็นจะมารบกับเราอีกรอบนึงเนี่ยเสียได้ไม่ได้ไม่รู้เลยครับก็กล้าแหลกไม่กล้าแหลกได้แต่ก่อกวนอยู่แบบนี้รอฝั่งไทยเราเปิดก่อนผมคิดว่าฮุนเซนตอนนี้ก็อยากที่จะเปิดแนวรบใจตาขาดนะครับไม่งั้นเขาไม่มาย่วยุเราแบบนี้แน่นอนซึ่งก็กลายเป็นฮุนเซนไม่ได้อะไรกลับคืนไปเลยครับจากที่จะเอาปราศาส ทั้งตาเมือนทงปราษาตาควายปราษาต,ตาเมือนโต๊ดช่องบกแต่สุดท้ายเขาไม่ได้อะไรไปทังสิน้นประกอบกับล่าสุดครับผู้ประชาการทหารอากาศของไทยเราเนี่ยได้เยือนสิงคโปร์เพื่อรับมอบเครื่องอิสริยาภรณ์เชิดจูกเกียริทางทหารอันนี้คือสิ่งที่ถูกยอมรับจากนานาประเทศนะครับเขามอบไม่หลายชาติเลยนะ ทั้งบรูไนเอยสิงคโปร์เอยหรือว่าอีกหลายชาติมากที่เชิญเราไปหรือว่าเราเชิญมาเนี่ยเขาก็ตอบรับไม่เหมือนกับเขาเมรนหุนมาเน็ตเนี่ยนั่งอยู่โต๊ะทำงานน่าจะพังไปแล้วเพราะว่ายังไม่ได้ไปไหนเลยมีแต่หุนเซนที่ออกหน้าและก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดโดยการเดอนสิงคโปร์ของผู้บัญชาการทัพอากาศของไทยเรารอบนี้ครับก็ได้หารือในประเด็นการใช้ศูนย์ฝึกกองทัพอากาศน้ําเป็นสถานที่จัดฝึกร่วมกันกับสิงคโปร์ และก็ตอกย้าถึงความสัมพันธ์อันดีด้วยท,ท,ท,ที่มีร่วมกันให้แข็งแกร่งเพื่อเป็นหลักประกันในการประชิญความร้าทายต่อความมั่นคงในอนาคตนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราถูกยอมรับจากนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นนาโต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเนี่ยพอเชิญไปเขาก็ามาพอเขาเชิญเราเราก็ไปอย่างสิงคโปร์เนี่ย ถึงกับมอบเครื่องราชให้เลยก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับหลังจากนี้ต้องรอติดตามกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนเชื่อว่ายังคงไม่จบง่ายๆถ้าคเมนยังมีการละเมิดต่อเนื่องแบบนี้อยู่แล้วผมก็ยังเชื่ออีกนะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดกับทุนระเบิดเนี่ยเราอาจจะโดนอีกก็ได้เดี๋ยวรออัปเดตความคืบหน้ากันต่อไปนะครับ